โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ผู้อยู่ผมเองนะครับ TsuinoYumiCh นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารีวิวนะครับ กาชาใหม่แล้วก็อ่าระบบใหม่นะครับ ในน้อนแมวนะครับผมอ่ะ ก็ผม login มาประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ในนี้นะครับ โอเค ก็ buff นะครับ ตามที่อ่าผมพูดไปนะครับเนาะก็ผมรับของได้หมดนะครับ buff ก็ยังมีนะครับนะ เราก็ปรากฏทุกวันนะครับนะ เราเสีย สามพัน เพชรนะครับนะ ประมาณประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เรามากดรับเพชรตรงนี้คืนได้เนาะแล้วก็ได้ของพวกนี้ไปใช้ฟรีๆด้วยนะครับนะ ก็อาห่อนี่รีแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตรับเลยแล้วกันนะครับนะ ก็ได้เพชรมาสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็น้อยนะครับนะ ก็ปกตินี่ได้เยอะกว่านี้นะ ประมาณ ห้าร้อยนะครับ สี่ร้อย ห้าร้อยนู่นเลยนะครับ อ่า โอเค ก็นะครับ น้องตัวนี้นะครับ เป็นแมวสายอ่าสายแท้งนะครับ ต้องบอกก่อน ไอ้เจ้าแมวตัวนี้นะครับ เป็นแมวป้องกันนะครับ อ่ะผมก็จะบอกละกันว่าผมสุ่มนะครับ ของเจ้าตัวแมวแมวที่แล้วนะครับ แมวแมวจีนะครับนะ ตัวหนึ่งนะครับ ผมสุ่มไปแล้วมันหลุด rate ผมก็เลยมาสุ่มไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ก็เลยสุ่มไปห้ารอบได้นะครับนะ โอเคไหมอ่ะห้ารอบผมได้มานะครับนะ น้องชื่อว่าอาไซคีนะไซคีนะครับนะ ก็เป็นแมวที่ผมว่ามองว่ามันใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่เกินไปนะครับผมอ่ะ วันนี้นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ มาบอกละกันนะครับ ว่า มันมีระบบหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าระบบ Login Google นะครับ หรือ Login Mail จริงๆ Login Mail นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ผมเองนะครับนะ ไม่ต้องโทรมาเนาะก็ประมาณนั้นแหละนะครับ สามารถ login ระบบเพิ่มเข้ามานะครับ เป็น login เป็น Gmail นะครับ เป็น Gmail นะครับ ตามนี้เลยนะครับ Gmail เนาะแล้วผมคงจะเอารูปอะไรปิดตรงเบอร์แล้วกันนะครับ แล้วก็ขึ้นเมล ขึ้นเมลไว้อย่างนี้นะครับ ก็ มันก็จะให้เราเข้าไปใส่เมลนะครับ แล้วก็รับรหัสยืนยัน โอ ที พี นะครับ ในจดหมาย แล้วคุณก็ใส่ แล้วคุณก็มารับนะครับ มันจะให้เพชรหนึ่งร้อยอ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับ การระบบเพิ่มเข้ามาใหม่อ่ะ ระบบเพิ่มเข้ามาใหม่ โอเค ผมจะให้ดูแมวตัวใหม่ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่รู้จะยาวหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวไฮไลท์ที่เด็ดเดี๋ยวจะอยู่หลังจากนี้นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมปั้นน้องไซคีนะครับนะ น่าจะชื่อไซคีนะครับนะ โอ้ยแปลไทยมานะครับนะ น้องชื่อไซคีนะครับ น่าจะใช่นะ ก็พลังได้หนึ่งแสนสองนะครับนะ ก็ผมทำอ่า costume max นะครับ costume นะครับ max นะครับ แล้วก็อ่าอันนี้ผมยังไม่ได้เอาเวกนะครับ ย้ำว่าผมยังไม่ได้เอาเวกนะครับ ผม ยังไม่ได้ไปเปิดกล่องด้วยนะครับ รู้สึกมันจะยังไม่ได้ไปเปิดนะครับนะถ้าไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวก็ไปอัพนะครับ เกียร์ก็ยังไม่ตันนะครับนะ ผมก็ติดอ่าอัพของอัพอย่างเดียวนะครับนะ ก็ออปชง option ก็ยังยังไม่สุดมากเท่าไหร่นะครับสำหรับน้อนนะครับนะ ก็จะประมาณนี้ดาวก็ประมาณนี้ผมยังไม่ทำนะครับเนาะเพราะว่าตัวมันสุ่มได้ยากนะครับ โอกาสทำมันก็ค่อนข้างยากนะครับนะก็เป็นว่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้อนแมวนะครับนี่เนาะ ดูแมวได้นะครับนี่ตาสองสีด้วยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละสำหรับน้องแกนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยพูดทีเด็ดละกันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะทีเด็ดท้ายคลิปเลย นะครับ ก็อีเวนต์นะครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยนะครับ เว้นเหมือนเดิมเลย ผมขอไม่พูดเว้นนะครับ ที่เขาอาอัพอัปเดตเข้ามาที่เขาเอาระบบอา Guild War ออกไปนะครับอ่ะต้องบอกก่อนเขาระบบ Guild War ออกไปเขาไว้ปรับปรุงชั่วคราวนะครับ ตอนนี้เขาเอาระบบ Guild War กลับมาแล้วนะครับ โอเคไหม ก็หลักๆการเล่น Guild War นะครับ ต้องมีสมาชิกในกิลเกินประมาณห้าคนนะครับ รู้สึกว่าจะประมาณ ห้าคนขึ้นไปนะครับ ถึงจะเล่น Guild War ได้นะครับ Guild War คือระบบนี้นะครับนะนี่อันนี้คือเลยนะครับ ระบบ Guild War นะครับ เวลาประมาณน่าจะทุ่มครึ่งนะครับนะเวลาประเทศไทยนะครับ น่าจะทุ่มครึ่งถึง ถึงทุ่มครึ่งถึงประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณนั้น ก็ อ๋อขอลดมาสามคนแล้วเหรอเมื่อก่อนมันห้าคนนะครับนะ ก็ Guild War นะครับ ผมไม่เคยเล่นนะครับนะ ต้องบอกก่อน โอเคนะ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยเล่นนะครับ ระบบ Guild War โอเคนะ Guild War ก็มีโอกาสไปเจอกิลใหญ่ๆกิลตึงๆนะครับ ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันว่าเป็นยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าได้ของอย่างไรนะครับโอเค เพราะว่าในกิลผมมีแค่ตัวผมคนเดียวนะครับนะอยู่ในกิลนะครับ แล้วก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี คอมพิวเตอร์ของผมเอง ซึ่งยังไม่ได้ล็อกอินมาสามวันแล้วนะครับนะประมาณนี้ ก็ มันก็ไม่มีอะไรนะครับนะก็โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูโหมดอันนี้ละกันหอนะครับที่รีมา ใหม่นะครับนะ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัว Season Pass นะครับนะหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็น ตัวแมวกาชานะครับ ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลย นี่นะครับเนี่ยตัวที่ผมบอกนะครับไซคีนะครับนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัวน้อนๆนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตรับเพชรก่อนนะครับนะ ก็ให้ดูนะครับว่าผมไปลงมาจริงนะครับนะก็เนี่ย ก็ประมาณครึ่งเดือนนะครับ ได้ห้าร้อยเพชรนะครับนะบวกกับ พี วี พี อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนะนี่ รวมกันเป็นหกร้อยนะครับนะแล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากลงนะครับ เพราะว่ามันไม่ไหวนะครับนะเพราะว่าถ้าจะลงระดับนี้ถ้าจะเอาจนสิบนี่มันผมบอกเลยว่ามันยากนะครับ เพราะว่าคุณต้องทำเอาเวกตัวนะครับนะตัวตึงๆดีๆหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะ ระบบนะครับอาณาจักรลับแห่งเมืองแมวนะครับอ่ะทีเด็ดของเราเลยนะครับ ทางตัวน้อง น้องน้องแมวเนี่ยนะครับ ได้มีการอัปเดตนะครับ เข้ามา ก็น่าจะมามามาเกือบ น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าประมาณยี่สิบกันยาหรือเปล่า เขาจะนำกลับมานะครับนะ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนั้นคือผมตั้งใจจะลงจะลงวันนี้แหละนะครับ วันพฤหัสแต่ ผมขออนุญาตเลื่อนไปวันศุกร์แทนนะครับ เพราะว่า อ่ามันมีเหตุจริงๆนะครับ ก็คืออีเวนต์น้องแมวนี่แหละเข้านะครับโอเคนะอีเวนต์มันเข้าผมก็เลยเลื่อนไปเป็นวันศุกร์นะครับอ่ะส่วนสำหรับใครนะครับที่เข้ามาเล่นล่าสุดนะครับ แล้วแบบอยากจะเล่นโหมดอ่าอาณาจักรเมืองแมวนะครับอาณาจักรลับนะครับแห่งตระกูลเมืองแมวนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ให้ดูคลิปผมเป็นแนวทางได้นะครับ เพราะว่าเผื่ออนาคตเขาเอาโหมดนี้กลับเข้ามานะครับ ก็น่าจะเล่นแบบมีระดับขั้นเพิ่มกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ของอาจจะดีขึ้นนะครับนะ ไว้รอแบบมันเข้ามาอีกทีเดี๋ยวผมจะมารีวิวโหมดนี้นะครับนะเป็นเวอร์ชั่นแบบเวอร์ชันใหม่ละกันนะครับนะอ่ะตัวเกมเขาออกนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู Phantom นะครับ ก็สิ่งที่ใกล้จะรีแล้วนะครับ ก็จะเป็น Phantom นะครับเหลือห้าวันนะครับนะก็ตีไปประมาณหกวันนั่นแหละนะครับนะก็อันดับเหมือนมีคนสอยผมร่วงลงมาด้วยนะครับนะ รู้สึกแปลกๆนะครับเอา มีไหมไม่มีนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมนะครับนะอันดับนะครับเพชรสำหรับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวได้เยอะกว่านี้นะครับนะอันดับเดี๋ยวผมคงลงไปประมาณ top เจ็ดร้อยหกร้อยนะครับฟุกๆหน่อยก็จะลงไปห้าร้อยนะครับนะประมาณนี้แล้วก็ที่รีมาก็จะเป็นโหมดตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลย นะครับนี่ตัวนี้นะครับเพิ่งรีเนาะสิบสองวันนะครับ โอเคคิดว่าโดนสอยร่วงลงมาซะแล้ว นะครับนะก็เหลือสิบสองวันนะครับเพิ่งดีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่รับเพชรนะครับนะแล้วก็ยังไม่รับของ ไว้ไปรับก็เกือบประมาณก็เกือบวันสุดท้ายนะครับ วันวันที่มันเหลือประมาณสิบสิบแปดสิบเก้าชั่วโมงนะครับนะค่อยรับดีกว่านะครับนะ โอเคคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิม ก็สำหรับใครที่รอดูอาโหมดอาณาจักรลับแห่งเมืองแมวนะครับ ก็เตรียมรับชมได้พรุ่งนี้นะครับแปดโมงหรือถ้าใครแบบอาดองไว้มาดูช่วงเย็นหรือดูช่วงไหนก็แล้วแต่คุณนะครับโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับนะมาบ่นเฉยๆนะครับ ก็ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ โอกาสหน้าจะเป็นคลิปไลค์ก็อย่าลืมรอดูได้ที่ช่องนะครับตอนนี้ผมคงต้องไปก่อนครับบ๊ายบายครับ